ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก ไม่รู้ ตอนนี้อยู่สวนบอนไซที่ Doi Ang Khang ค่ะ สวยไหมคะ งามมาก
วันนี้ก็วันที่ 5 ธันวาคม 2553 ครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติครับ มากับครอบครัว ป๊อกกะลี่ไทเกอร์ไลออนครับ ตอนนี้อยู่ในสถานีเกษตร Doi Ang Khang นะ สวน ต้นไม้บอนไซครับ ค่าเข้า 50 บาท บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่ามากครับ มาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวังครับ
แล้วมาดูวันนี้สวยลูก ที่มันขึ้นที่หินนะลูก
นักท่องเที่ยวก็มากมายครับ มาจากกรุงเทพ มานอนกลางเต็นท์นอนนะครับ มา รีสอร์ทไม่ต้องพูดถึงครับ เต็มครับ นี่ก็อยู่ในโซนหินครับ เอาเป็นว่า หาชมยากมากครับ มาที่นี่คุ้มค่ามากๆครับ ตอนนี้มาอยู่ในประมาณน่าจะเป็นสวนตะบองเพชรนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ไม้ เอ๊ะตะบองเพชรนี่ไม่ใช่ไม้เมืองร้อนเหรอ
มาแค่คือทะเลทราย
เหรออ๋อ
ไม่ต้องรดน้ำมันยังไม่ชอบ นานๆรดทีเนาะ
แต่ไม่ใช่ร้อนใช่ไหม
แต่มันก็อยู่ได้
อ่ะตามต่อไปครับ ตอนนี้ เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยนะครับ เฮ้ยไปบอกทำไมเนาะ แค่แปรงฟันกันก็พอแล้วครับ
และอ้อน
นี่เด็กๆอย่าไปให้มันไกลมากนะ
อันนี้เป็นรากไม้กับ หินครับ ถ่ายครับถ่ายผมด้วยครับ ผม Wichett Thamrungpitak รายงาน
ไม่ต้องกลัวลูกแม่อยู่ด้วย
ด้าไทเกอร์ดูกล้องดิ
เสี่ยวเนินอ่ะ
ไทเกอร์ไม่ต้องดิ้นห้ามดิ้น อย่าดิ้นแค่นั้นนะ
ไปเอาขาเข้ามาตั้งอีกได้ถ่ายทุกคน
เนี่ยผ่านตรงเนี้ย
แล้วก็เดินไปเลยเดินเยอะหน่อยก็ได้เพราะว่ามัน
เขาเดินวนตรงนี้แหละ
ราคาเดียวกัน
นะกอดพี่ลูกกอดพี่
นี่ก็ เป็นการขี่
ม้า
มานะครับ
มันกลัวเอ๋
มีการเก่งเล็กน้อยนะครับ
แลที่ข้างตลอด
มีการเก่งเล็กน้อยนะครับ
ม้ามันกลัวเอ๋
ขี่ไปเรียนดีกว่าซื้อสักตัวเนาะ จะได้เลิกใช้รถยนต์แล้วเปลืองน้ำมัน
สนุกลูก ตรงนู้นกลัวแล้ว ไลออนดูน้องยังไม่กลัวเลยเนี่ย
อันนี้
ไม่มีที่เกาะเหรอถึงกลัวมีเปล่า
ถ้ากลัวนั่งฟรีเปล่า
เกาะหน้าอันหลังอันได้ไหมลูก
เดินวิดีโอยัง
เดี๋ยววิดีโอเหรอ อัดละ
มาเลยนะมาออกมาเลยนะ
เดินวนรอบเลยครับลุง
เดินเลย
เดินรอบไหม เอาละถ่ายมา สวัสดีครับวันนี้ผมบก.วิเชษฐ์เนียสารนักเลงรถภาคเหนือวันนี้มาถ่ายทำคอลัมน์ไม่ได้ขี่รถยนต์นะครับวันนี้มาขี่
ขี่ม้าแทน
ลาครับ
อ๋อเออลา
เสียวหน้าดูเลยครับ โอ้โหมันเอี้ยวซ้ายขวาไปเลยครับ ถ้าขี่ข้ามลัดนี่ถ้าทางจะเก่งครับ
แล้วหนูอยากขี่อ่ะอีกอ่ะได้ไหมอ่ะ
พอแล้วลูก
ทำไมอ่ะ แล้วหนูอยากกินอีกได้ไหม
นี่ไม่ใช่เนี่ยใส่เท้าขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเท้าใส่ไม่ได้ไม่มีด้าหรอกไม่มีที่เหยียบ บอกกเก่ง เอาว่าถ้าขี่ไปเชียงใหม่เนี่ยเข้าโรงพยาบาลแน่นอน